อุ้ยมันเป็นกรงแบบ นี่นะ ไม่ให้ใครเข้าออกเลยนะ ดูดิ
เฮ้ยขวามือนี่ตู้นะตู้เก็บของ
ตู้เก็บของเลยเขาเอาไปหมด พวก
ไหม้หมดอะ
งัดหมดแล้ว <laughs> กอนเกินเละเลย
ห้องนี้แม่งแปลกๆเลยแม่งมีโต๊ะมีนี่
ฮะ
เนี่ยโต๊ะเป็นโต๊ะนั่งใช่ไหมเหมือนโต๊ะกระจกอะเข้ามาแล้วเป็นโต๊ะกระจก
อันนี้ก็
เป็นห้องกั้นๆอย่างนี้
ในนี้นะครับ ทุกคนก็เป็นที่ทำงานของสแกมเมอร์สมัยก่อนนี้ก็จะมีคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ แต่ว่าโดน ระเบิดลงแล้วก็ทำให้ไฟไหม้ห้องนี้นะครับ ก็แต่ผมคาดว่าเขาน่าจะเอาคอมพิวเตอร์ออกไปก่อนบ้างแล้ว นะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ไม่เหลือเลย
เหมือนโต๊ะกินข้าวโต๊ะอะไรนะอันนี้
โอ้โห ไป ไม่เอาละไปแบบเป็น ฝากกดติดตามเพจแชมป์จอมพลังไว้นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆครับผม